หนองกล้วยตากเป็นหมู่บ้านตั้งอยู่แถวชายแดนซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยของพระเด็กหนุ่มชาวไร่แสนขยัน พ่อแม่ของพระเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กเขาอาศัยอยู่กับยายที่บ้านไม้หลังเล็กๆท้ายหมู่บ้านยามว่างจากงานไร่พระก็เข้าป่าไปหาของป่ามาขายพวกเห็ดและน้ำผึ้งเป็นสินค้าที่สร้างรายได้อย่างดีให้กับเขา วันหนึ่งขณะที่เขาเข้าป่าไปหาน้ำผึ้งเผอิญโชคร้ายไปเหยียบรังต่อหลุมเขาโดนตัวต่อไล่ต่อยต้องหนีตายลงไปหลบในน้ำถึงเขาจะรอดตายแต่พิษจากตัวต่อที่ต่อยก็เล่นงานเขาอย่างหนักเหมือนกันคืนนั้นเขานอนสมไข้ขึ้นสูงและหลับไปเพราะพิษไข้ ท่ามกลางสติที่เลอะเลือนเขาเห็นใครบางคนกำลังก่อไฟอยู่ข้างๆเขาความร้อนจากกองไฟสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกาย อะไรบางอย่างถูกโปะลงมาที่บาดแผลของเขามีเสียงพูดเบาๆตามมาด้วยน้ำรสชาติขมปนหวานที่ถูกหยอดเข้ามาในปาก
ดื่มยาแล้วเจ้าจะดีขึ้น
รุ่งเช้าพระรู้สึกตัวตื่นและพบตัวเองนอนอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่งเขาสำรวจบาดแผลที่ถูกต่อย และพบว่ามันถูกดูแลเป็นอย่างดีร่างกายรู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่าต่างจากเมื่อคืนอย่างมากเลยทีเดียว หญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาในกระท่อมเธอเป็นผู้หญิงที่สวยงามผมยาวสีดำขลับตัดกับผิวที่ขาวผุดผ่องราวกับหยวกกล้วยเขาตกหลุมรักเธอทันที เธอเป็นใครกันนะทำไมเขาถึงรู้สึกคุ้นเคยกับเธอเหลือเกินและเหมือนกับจะอ่านใจเขาออกเธอตอบในสิ่งที่เขากำลังคิดอยู่พอดี
ข้าชื่อว่าจันเจ้า ข้าเจอเจ้าสลบอยู่ ก็เลยพามารักษาที่กระท่อมนี่แหละ
ขอบใจมากนะ ถ้าไม่ได้เจ้าช่วยไว้ ข้าคงตายไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอก ข้าก็แค่อยากตอบแทนคนที่เคยช่วยชีวิตข้า
เอ๊ะ
ข้าหมายถึงข้าเคยถูกช่วยชีวิตมาก่อน ก็เลยอยากช่วยชีวิตผู้อื่นบ้าง ก็เท่านั้นเอง อาการเจ้าดีขึ้นแล้ว รีบกลับไปเถอะ ยายเจ้าคงเป็นห่วงน่าดู
ยาย จริงสิ งั้นข้าไปก่อนนะ ข้าชื่อพระ แล้วข้าจะกลับมาตอบแทนเจ้านะ
พระร่ำลาจันเจ้าก่อนรีบลงเขาไปอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมจันเจ้าถึงรู้ว่าเขามียายที่คอยห่วงใยเขาอยู่อาจจะเป็นเพราะพิษไข้เมื่อคืนทำให้เขาเพ้อพูดถึงยายก็เป็นไปได้ เมื่อกลับมาถึงบ้านพระถามยายเรื่องกระท่อมบนเขาแต่ไม่ได้เรื่องราวอะไร
หรือจะเป็นกระท่อมของพวกพรานป่า แต่บนโน้นก็ไม่ได้มีสัตว์อะไรให้ล่าเลยนะ แล้วดินก็ไม่เหมาะจะปลูกพืชไร่ ไม่น่ามีใครขึ้นไปอยู่บนนั้นหรอกนะ
วันรุ่งขึ้นเขากลับมาที่กระท่อมอีกครั้งแต่ไม่พบกระท่อมอยู่บริเวณนั้นเลยพื้นที่นั้นปกคลุมไปด้วยต้นกล้วยนานาชนิดเขามั่นใจมากว่ามาถูกทางแต่กลับหาอะไรไม่เจอ พาลงเขาไปอย่างผิดหวังเขาคิดถึงจันเจ้าอยู่ตลอดหวังว่าสักวันคงจะได้เจอกับเธออีกครั้ง คืนหนึ่งมีงานวัดพลาเอาของป่าไปขายในงานระหว่างขายของก็ได้ยินคนพูดถึงสาวสวยแปลกหน้าที่มาขายกล้วยแสนอร่อยที่ไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน พลาเดินไปดูและพบกับจันเจ้าเขาดีใจมากรีบเดินเข้าไปหาแต่ถูกเจ้ายอดลูกชายจอมเกเรของกำนันยิ่งกับสมุนชิงตัดหน้าไปซะก่อน
น้องสาว กล้วยเนี่ย พี่เหมาหมดเลยนะจ๊ะ
มันเยอะนะ จะกินหมดเหรอ
โอ้ยกินไม่หมดก็ทิ้งไป ไม่เป็นไรหรอก พี่มีเงิน
แต่ข้าไม่ขาย ไปซะ อย่ามาเกะกะร้านข้า
เอ๊ะ อินนี่นี่ เห็นข้าดีด้วยหน่อยทำมาปากดีใส่เลย เดี๋ยวเถอะ
ยอดรู้สึกเสียหน้าเลยเงื้อมือเหมือนจะตบจันเจ้าพลารีบเข้าไปห้ามก่อนเรื่องจะบานปลายสร้างความไม่พอใจให้กับยอด เขาปล่อยหมัดตรงเข้าไปที่หน้าพลาอย่างจังพลาเสียหลักไปชนกับแผงกล้วยจนล้มระเนระนาดยอดตามมาซ้ำแต่จู่ๆกลับลดมือลงและหันกลับไปโดยไม่พูดไม่จาสร้างความประหลาดใจปนโล่งใจของทุกคนที่อยู่บริเวณนั้นจันเจ้ารีบเข้ามาดูพลาอย่างเป็นห่วง
เป็นอะไรมากไหม เจ้านี่ช่างหาเรื่องเจ็บตัวทุกทีเลย
ดูข้าทำไมเนี่ย ข้าทำไปเพื่อช่วยเจ้านะ
ข้าไม่ได้ร้องขอสักหน่อย ชอบทำให้ข้าเป็นห่วงอยู่เรื่อยเลย
นี่เจ้าเป็นห่วงข้าเหรอ
ไม่รู้ มาช่วยข้าเก็บแผงซะดีๆ ดูสิ กล้วยช้ำหมดแล้ว
แค่ได้ยินว่าจันเจ้าเป็นห่วงหัวใจของพลาก็พองโตรีบช่วยเธอเก็บของกลับไปที่กระท่อมน่าแปลกที่มันตั้งอยู่ที่เดิม ทำไมตอนนั้นเขาถึงหาไม่เจอนะเขาสลัดความสงสัยออกไปเมื่อเจอยิ้มหวานๆของจันเจ้า นับจากวันนั้นพลาก็แวะเวียนมาช่วยจันเจ้าอย่างสม่ำเสมอเขาดูแลต้นกล้วยของจันเจ้าเป็นอย่างดีบางครั้งก็ช่วยนำไปขายที่ตลาด ส่วนจันเจ้าก็คอยดูแลยายพุธยายของพลาในระหว่างที่เขาต้องออกไปหาของป่าหลายวัน ความสนิทสนมของทั้งคู่สร้างความไม่พอใจให้กับยอดยอดเพียรตามจีบจันเจ้าแม้จันเจ้าจะไม่สนใจก็ไม่ละความพยายามเพราะเขาถือคติตือเท่านั้นที่จะมัดใจสาวสวยได้
คอยดูนะ ข้าจะเอานางจันเจ้า มาเป็นเมียข้าให้ได้
แต่ความหวังของยอดก็พังทลายเมื่อจันเจ้าตกลงแต่งงานอยู่กินกับพลาส่วนยายพุธดีใจมากที่หลานชายได้เป็นฝั่งเป็นฝากับเขาสักที บ้านหลังน้อยของแกดูสดใสมีชีวิตชีวาเมื่อมีจันเจ้าเข้ามาอยู่ด้วย
ขอให้หลานทั้งสองครองคู่กันไปจนแก่เฒ่า อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขนะลูกนะ
ยายพุธผูกข้อมือให้กับหนุ่มสาวแกชะงักนิดหนึ่งเมื่อเห็นสร้อยเชือกสีแดงที่ข้อมือของจันเจ้าทั้งสองสบตากัน ยายพุธดูเป็นกังวลแต่รอยยิ้มที่จริงใจของจันเจ้าทำให้ยายพุธทิ้งความกังวลต่างๆไป จันเจ้ากับพลาครองรักกันอย่างมีความสุขทั้งสองช่วยกันทำมาหากินพืชผลในไร่ก็เจริญงอกงามออกดอกออกผล ทำให้มีรายได้เข้ามาอย่างเป็นกอบเป็นกำฐานะของทางบ้านของพลาดีขึ้นเรื่อยๆสร้างความไม่พอใจให้กับยอดเป็นอย่างมาก ต่อมาที่หมู่บ้านก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้นมีหน่อกล้วยตานีผุดขึ้นมากมายรอบบ้านของพลาโดยที่เขาไม่ได้ปลูก พวกมันเติบโตอย่างรวดเร็วแต่ที่แปลกคือหนึ่งในนั้นมีลำต้นเป็นสีดำสนิทส่วนใบสีเขียวมีด่างสีแดงเข้มเป็นปืนแถมที่กลางลำต้นยังมีปลีงอกออกมา3ปลีในเครือเดียวกันเป็นที่ประหลาดยิ่งนัก ข่าวเรื่องต้นกล้วยประหลาดที่บ้านพลาดึงดูดให้คนมาเยี่ยมชมบางก็ขอซื้อไปปลูกแต่พลาไม่ยอมขาย คืนหนึ่งมีหัวขโมยแอบเข้าไปหวังจะขุดกล้วยตานีดำต้นนั้นแต่ไม่สำเร็จเช้าวันรุ่งขึ้นมีคนพบเจ้าหัวขโมยนั่งกอดเสียมตัวสั่นเทาอยู่ข้างทางไม่ยอมพูดจาอะไรแต่พอจันเจ้าเดินผ่านมาเจ้าหัวขโมยก็ตาเหลือกร้องลั่นด้วยความหวาดกลัว
ตานีดำไม่เอาไม่เอาข้ากลัวแล้วข้าไม่ขุดแล้วพลายตานีอย่าทำอะไรข้าเลยข้ากลัวแล้ว
เรื่องขโมยถูกพรายตานีเล่นงานถูกเล่าลือไปไกลแถมมีข่าวอีกว่ามีคนเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินหายเข้าไปในต้นกล้วยต้นนั้น บางก็ว่าต้นกล้วยนี้เดิมเป็นสีเขียวแต่พอมีวิญญาณมาสิงก็กลายเป็นสีดำ แต่ที่หนักสุดก็คือมีข่าวลือว่าจันเจ้าเป็นพรายตานีจนเกิดคำว่าไอ้พลาอยู่กินกับผี
คิดดูนะ อีจันเจ้ามันเป็นใคร มาจากไหนก็ไม่รู้ จู่ๆก็โผล่มาที่หมู่บ้านเรา นั่นสิ หน้าตาผิวพรรณก็ต่างจากพวกเรา ผิวขาวซีดเหมือนไม่เคยถูกแดด จริงสิ ข้าไม่เคยเห็นมันไปไหนมาไหนตอนกลางวันเลยนะ หรือว่ามันจะเป็นผีตานีอย่างที่เขาว่ากัน ว้ายป้า งั้นไอ้พราก็อยู่กินกับผีนะสิ
หลังจากนั้นไม่นานพลาก็ล้มป่วยลงอาการของเขาทรุดหนักจนต้องให้หมอต่างอำเภอมาตรวจ เยพุทธถึงกับลมจับเมื่อหมอบอกว่าพลาเป็นโรคที่หายากและจะมีชีวิตอยู่ได้อีกไม่นานชาวบ้านก็ยิ่งลือหนักขึ้นว่าพลาโดนผีกระทำแน่ๆ
ไม่มีทางรักษาเจ้าพระได้เลยเหรอลูก ยายไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ จันเจ้าจะทำทุกทางเพื่อช่วยชีวิตพี่พระ
จันเจ้าดูแลพลาเป็นอย่างดีในทุกค่ำคืนจันเจ้าจะถ่ายทอดพลังชีวิตให้กับพลา แรกๆพลามีอาการต่อต้านกระแสพลังย้อนกลับมาเล่นงานจันเจ้า แต่นางก็ไม่เคยท้อค่อยๆทำไปวันละนิดเพื่อให้ร่างกายของพลาปรับตัวยอมรับในพลังที่นางถ่ายทอดให้
อดทนอีกนิดนะพี่พระ ปลีกล้วยน่ะใกล้โตได้ที่แล้วข้าจะทำยาดีๆให้พี่กิน
ส่วนยอดคิดจะพิสูจน์ความจริงเรื่องจันเจ้าเป็นพรายตานีเขาลงทุนไปเชิญอาจารย์คงหมอผีชื่อดังมาช่วยทดสอบ คืนนั้นยอดและสมุนพาอาจารย์คงบุกไปที่บ้านพลาเพื่อทำพิธีเรียกพรายตานี เมื่อมาถึงต้นกล้วยตานีดำอาจารย์คงมองปลีกล้วยที่งอกออกมาจากกลางลำต้นอย่างสนใจจากนั้นก็หลับตาและเพ่งไปที่ต้นตานีนั้นด้วยญาณที่แก่กล้าอาจารย์คงรู้ในทันทีว่ามีนางตานีสิงสถิตอยู่จึงทำพิธีไล่คาถาเรียกวิญญาณของนางตานีออกมา
วิเศษมากปลีกล้วยนี่คือยาอายุวัฒนะชั้นเยี่ยมเลยนะ ใครได้กินก็ จะอยู่ยงคงกระพัน ยิงฟันไม่เข้า
จริงเหรออาจารย์ งั้นเราไปตัดมันดีไหม พ่อกำนันของข้าต้องถูกใจมันมากแน่ๆ
ใจเย็นก่อนตานีดำต้นนี้มีนางตานีอยู่แน่นอนข้าจะเรียกวิญญาณพลายตานีมาจะได้รู้กันละว่าหญิงผู้นั้นเป็นพลายตานีจริงหรือไม่
เสียงไล่คาถาสูงๆต่ำๆดังไปทั่วบริเวณต้นกล้วยบริเวณนั้นโบกไกวไปมาทั้งๆที่ไม่มีลมพัดผ่านอากาศเยือกเย็นเสียงหมาหอนรับกันเป็นท่อนๆมาแต่ไกล จู่ๆก็มีลมกรรโชกแรงไปทั่วบริเวณนั้นอาจารย์คงไล่ลำไปรอบๆต้นกล้วยพลางใช้มีดอาคมปาดไปที่ปลีของตานีดำจนหลุดมาจากขั้ว น้ำสีแดงราวกับเลือดซึมออกมาจากบริเวณที่ถูกมีดกรีดเสียงหวีดหวิวของลมดังเหมือนเสียงกรีดร้องของผู้หญิงใครได้ยินก็พากันขนพองสยองเกล้าด้วยความกลัว ยอดและสมุนมองไปรอบๆอย่างเลิกลักหญิงสาวในชุดไทยปรากฏตัวขึ้นใบหน้าที่สวยงามแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ
จันเจ้า
ปรากฏตัวสักทีนะพลายตานี
หยุดนะพวกเจ้าคิดจะทำอะไร
เจ้าหนุ่มนี่มันอยากได้เจ้ามาเป็นเมีย ส่วนหัวปลีนี่ ข้าจะเอาไปทำยา
นั่นยาสำหรับผัวของข้าใครก็เอาไปไม่ได้ทั้งนั้น
จันเจ้าพูดจบก็แสดงฤทธิ์เพื่อจัดการกับผู้มาลุกลานนางปล่อยพลังไปที่อาจารย์คงแต่ก็ถูกอาคมแก่กล้าของอาจารย์โต้กลับมา ทั้งสองสู้กันอยู่พักใหญ่ร่างกายของทั้งคู่เต็มไปด้วยบาดแผลอาจารย์คงซัดทรายเสกไปที่ร่างของจันเจ้าแต่ไม่สามารถทะลุเกาะใบตองที่พันห่อร่างกายของจันเจ้าไปได้ ยอดสั่งสมุนไปนำหัวปลีที่ถูกตัดออกมาให้เขาแต่ถูกสกัดจากกระสุนเม็ดตานีที่พุ่งเข้าใส่ราวกับหาฝนเม็ดตานีทะลุเข้าไปในร่างของเหล่าสมุนบาดแผลก่อให้เกิดความแสบร้อนราวกับถูกทะลวงด้วยน้ำกรด เลือดสีเข้มทะลักออกมาตามลำตัวเหล่าสมุนล้มลงดิ้นทุรนทุรายอย่างเจ็บปวดก่อนขาดใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวยอดซึ่งใช้ร่างของสมุนบังตัวเองให้พ้นจากกระสุนเม็ดตานีรีบคว้าปลีกล้วยอันหนึ่งแล้ววิ่งหนีไป แต่จู่ๆก็เกิดก้าวขาไม่ออกเขาหยุดนิ่งอยู่กับที่อะไรบางอย่างใต้ผืนดินกำลังยึดเขาไว้และกระชากเขาลงไปใต้ผืนดิน ร่างของเขาถูกพันธนาการด้วยรากฝอยที่เหนียวแน่นยอดถูกฝังทั้งเป็นอยู่ใต้ตานีดำต้นนั้น
ปล่อยข้านะปล่อยข้านะ
ส่วนอาจารย์คงก็พลาดพลั้งถูกใบตองฟาดกระเด็นไปปะทะกับต้นตานีจันเจ้าไล่มนไปที่ลำต้นกาบใบที่ก่อตัวเป็นลำต้นแยกออกเห็นฟันซี่เล็กๆแหลมคมอยู่รอบๆกาบใบนั้นมันรับร่างของอาจารย์คงก่อนหุบเข้าไปอย่างรวดเร็วร่างของอาจารย์คงถูกบดขยี้จนเละอยู่ภายในกาบใบนั้น ฝ่ายพวกเหล่าสมุนที่ถูกลากฝอยดึงลงไปในดินบางก็จมลงไปครึ่งตัวบางก็ถูกยึดลงไปจนเหลือแค่คอที่โผล่ขึ้นมาเหนือผืนดิน เหตุการณ์ต่างๆสงบลงทุกอย่างกลับคืนสู่สภาพเดิมราวกับไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นจันเจ้าก้มลงเก็บหัวปลีและกลับเข้าไปในบ้าน ที่แท้จันเจ้าก็คือพรายตานีเมื่อ10 ปีก่อนตอนพระเด็กๆเขาเข้าป่าไปกับยายพุธและเจอกำนันยิ่งกำลังลื้อถางที่และตัดต้นกล้วยบริเวณนั้นจนหมด พระสงสารต้นกล้วยตานีต้นเล็กๆที่ขึ้นอยู่อย่างโดดเดี่ยวในบริเวณนั้นเขาร้องขอทานให้กำนันไว้ชีวิตต้นกล้วยต้นนั้นและย้ายกล้วยต้นนั้นไปปลูกที่อื่น ยายของเขาเอาเชือกสีแดงคว้านเป็นสร้อยผูกกับต้นกล้วยไว้เป็นสัญลักษณ์ห้ามใครมาทำลาย และสร้อยเส้นนั้นก็กลับมาให้ยายเห็นอีกครั้งในวันที่พระแต่งงานสร้อยเชือกสีแดงที่ผูกบนข้อมือของจันเจ้าคือเชือกเส้นเดียวกับที่แกเคยผูกไว้กับต้นกล้วยตานีเมื่อ10 ปีก่อน และจันเจ้าก็คงจะเป็นนางตานีที่อาศัยอยู่ในต้นกล้วยต้นนั้นแต่ยายพุธก็ไม่พูดอะไรเพราะคิดว่ามันคงเป็นชะตาที่ฟ้ากำหนดมาให้กับพระ ส่วนจันเจ้ารู้ด้วยญาณวิเศษว่าพระจะต้องป่วยตายตั้งแต่ยังหนุ่ม ทางเดียวที่จะแก้ได้คือเธอต้องแต่งงานกับเขาเพื่อผูกดวงและถ่ายทอดพลังวิญญาณเพื่อรักษาเขา จันเจ้าจึงกลับมาเพื่อตอบแทนคุณที่พระเคยช่วยชีวิตเธอไว้ หลังจากเสร็จศึกกับหมอผีจันเจ้ากลับเข้าบ้านเพื่อทำยารักษาพระเธอนำถ้วยยาที่กลั่นมาจากหัวปีหลอมรวมกับเลือดและพลังวิญญาณแทบทุกหยาดหยดของเธอมาให้พระ เธอประคองเขาลุกขึ้นและค่อยๆยกแก้วยาให้เขาดื่มจนหมด น้ำจากตัวยาไหลลงผ่านลำคอของพระสีหน้าที่เคยเผือดซีดเริ่มมีสีสันจันเจ้าจับตัวพระนอนลงกระซิบบอกเขาแผ่วเบา
ไม่เป็นไรแล้วนะพี่พระ ต่อไปเมื่อข้าไม่อยู่ พี่ต้องดูแลตัวเองให้ดี อย่าเจ็บอย่าไข้นะจ๊ะ
จันเจ้า เจ้าจะไปไหน
ข้าขอโทษ ลาก่อนนะพี่พระ
ไม่นะอย่าทิ้งข้าไปนะจันเจ้า
ร่างของจันเจ้าค่อยๆแห้งเหี่ยวเกือบคล้ายซากศพและค่อยๆลอยกลับไปที่ต้นกล้วย ต้นตานีดำที่เคยสูงใหญ่แข็งแรงค่อยๆแห้งเหี่ยวลงราวกับกำลังจะตาย วันต่อมาพระกลับแข็งแรงราวกับไม่เคยเจ็บป่วยมาก่อน ยายพุธเล่าเรื่องของจันเจ้าให้เขาฟังพระเสียใจมากที่จันเจ้าจากไปโดยเขาไม่ทันได้ล่ำลาเธอ พระเดินมาที่ต้นตานีดำมือจับไปที่สร้อยเชือกแดงที่คล้องอยู่กับก้านใบเขาโอบกอดลำต้นไว้น้ำตาไหลซึมออกมา
ขอบใจนะจันเจ้า ข้ารักเจ้า และจะรักตลอดไป
ใบของต้นตานีดำสั่นไหวเล็กน้อยราวกับรับรู้และรอคอย จนกว่าจะถึงวันที่ได้กลับมาอยู่ร่วมกันอีกครั้ง